ชื่อชาวบ้านจะเรียกหลวงตาว่าอะไรคะ
ส่วนใหญ่เขาจะเรียกว่า อาจารย์น้องนะชื่อเรียกว่าเล่นชื่อง่ายๆนะแต่ถ้าจริงทำสมณศักดิ์ก็คืออาตมาคือพระครูพิพัฒน์กาญจนาคม
อาจารย์น้อง ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นเจ้าวาดอยู่วัดปากลำขาแข้ง แต่วัดปากลำขาแข้งส่วนใหญ่ชาวบ้านไม่ค่อยรู้จักเขาจะรู้จักว่าวัดโบสถ์สเตนเลส
วัดโบสถ์สแตนเลสใช
อยู่ตำบลเขาโจดอยู่อำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรี
่ แล้วหลวงตามาพบที่นี่ได้ยังไงคะเพราะว่าตอนที่หนูมาไกลมากรถก็เข้าไม่ถึง
นั่น จ้ะ
ต้องนั่งเรือมาอีกทอดอีก1 ชั่วโมง
ก็ครั้งแรกจะมาเมื่อบวชเมื่อปีพ.ศ. 2529นะปีพ.ศ. 29ก็พอบวชได้พรรษาแล้วพรรษา2พรรษา3ก็ได้ออกธุดงค์ เดินธุดงค์เข้ามาทางห้วยขาแข้ง ทางห้วยขาแข้งมาข้างหลังก็ได้มาพบสถานที่ตรงที่ปัจจุบันที่ตั้งวัดนี้
ค่ะ
แล้วก็มาเริ่มพัฒนาบุกเบิกเมื่อตั้งแต่ปีพ.ศ. 2534
ค่ะ
จนถึงปัจจุบันที่18 ปีแล้วจ้ะ
18 ปีแล้ว
ทุกอย่างเริ่มบุกเบิกใหม่หมดเลยจากว่าเดิมทีวัดนั้นคือวัดเก่าได้ทราบข่าวจากชาวบ้านว่าน้ำมันท่วม โดยเป็นวัดเก่าน้ำท่วมแล้วพอสร้างเขื่อนก็เลยย้ายขึ้นมาเพื่อหนีน้ำขึ้นมานะแล้วก็ค่อยๆบุกเบิกสร้างมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยจ้ะ
แล้วหนูได้ทราบข่าวจากคุณป้าถลางเอ๊ะไม่ใช่ไหม
ต้องหลายต้องหลาย
ป้าถลาง
ต้องหลาย
แล้วพูดผิดอีกแล้วไงต้องไปกดจุดเยอะๆคุณป้าท้องหลายบอกว่าที่เนี่ยหลวงปู่คำน้อยใช่ไหมคะหลวงพ่อ
ต้องหลาย ว่าต้องหลาย จ้ะ คือหลวงปู่คำน้อยนี้อาตมาเองเมื่อสมัยแรกๆเนี่ย ก็ได้ทราบข่าวว่ามีพระที่อายุยืนอยู่ทางจังหวัดมุกดาหาร
ค่ะ
ว่าแต่ไม่รู้ว่ามุกดาหารนี้กว้างว่าจะไปติดตามท่านไหนนะว่าท่านมีอายุถึง200-300 ปี แล้วก็พระองค์เนี้ยที่เอาเกล็ดพญานาคมาแจกกับลูกศิษย์ที่ได้ทราบข่าวคร่าวๆงั้น ข้างหลังก็พยายามไปติดตามข้างหลังก็ได้ มีลุงสวัสดิ์ซึ่งเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อพระราชพรหมยานพระฤาษีเนี่ย ก็ได้จัดพาคณะว่าได้ไปพบหลวงปู่แล้ว ว่าได้พบหลวงปู่ ว่าได้พบหลวงปู่แล้ว แล้วก็ อยู่ที่วัดภูกำพร้า อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร ก็เลยครั้งนั้นมีโอกาสได้ไปกราบนมัสการหลวงปู่แต่เป็นครั้งแรก หลวงปู่ท่านก็ถวายเกล็ดพญานาคมา
โอ้ย
อันนั้นนั่นก็คือเป็นความเชื่อเบื้องต้นว่าเอ๊ะหลวงปู่ท่านเกล็ดพญานาคนี้ท่านนำมาหลายกระสอบมาเพื่อแจกกับลูกศิษย์ใครไปกราบก็แจกเกล็ดพญานาคอันนั้นก็คือเป็นความมหัศจรรย์ในช่วงแรกว่าเอ๊ะพระองค์นี้มีอะไรแปลกๆแล้วก็เอาของที่แปลกไปคนอื่นมาแจก
เขตพญานาคใหญ่ไหมคะ
ว่าเกล็ดพญานาคไม่อยากจะเป็นสีดำๆพอดีเนื่องจากของไม่มีก็แจกให้ญาติโยมไปได้ใช้บูชากัน พอครั้งหลังก็ พอเมื่อมีโอกาสเป็นนักการท่านแล้วเนี่ยก็ได้เห็นปฏิปทาอะไรท่านก็เกิดศรัทธา ข้างหลังก็เลยไปฝากตัวเป็นศิษย์หลวงปู่ พอมีศรัทธาญาติโยมจะเดินทาง เรียกว่าตอนนิมนต์ท่านก็จะให้อาตมาเนี่ยเป็นผู้เป็นนิมนต์หลวงปู่ โดยเอารถส่งรถไปรับ แล้วหลวงปู่ท่านจะเป็นพระที่แปลก คือท่าน ถ้า <coughs> หากว่าการนิมนต์เราต้องอธิษฐานจิตจากที่เราจะไปก่อน ถ้าอธิษฐานจิตบอกหลวงปู่เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปรับแล้วนะถึงเวลานั้นเวลานี้ปุ๊บเนี่ยพอถึงเวลาท่านก็จะนั่งคอยเลย
อืม เขา
นั่งคอยปุ๊บพอปู่ก็ถึงปู่นิมนต์ท่านก็ขึ้นรถเลยอันนี้คือแต่สำหรับอาตมาเองไม่สงสัยว่าหลวงปู่ท่านเป็นพระอรหันต์เพราะว่าท่านก็เคยเล่าประวัติว่า เดิมทีท่านเองเนี่ยถ้าเป็นครูบาธรรมโชตินะครูบาธรรมโชติที่ค่ายบางระจัน
อ๋อครูบา
แล้วก็เป็นผู้ที่สอนเพลงดาบ พอข้างหลังค่ายแตก หลวงปู่ก็เลยเข้าไปอยู่ฝั่งลาวจะ200 ปี จากที่ถามที่พูดคุยท่านแต่ต้องคุยเป็นภาษาเสียงในฟิล์ม
สิ
คือเป็นภาษาอีสาน
<laughs> ส่วนใหญ่พระเกจิดังๆจะภาษาอีสานหมด
ได้ ภาษาอีสานนั่นแล้วก็คุยกับท่าน ท่านก็เลยก็บอกว่า หลวงปู่ทำไม หลวงปู่ถึงมีอายุยืนแล้วก็พาไปที่ไหนญาติโยมมักจะถามหลวงปู่กินอะไรถึงอายุยืนหลวงปู่บอกก็กินข้าวหลวงปู่ท่านก็พูดแบบติดตลกนะแต่จริงๆแล้วท่านก็กินพระพุทธังพระธรรมังพระสังฆังที่ท่านบอกนะคือกินพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มันถึงอายุยืน แล้วหลวงปู่สมัยที่ไปพบท่านน่ะคือฟันก็ยังครบ แล้วก็ตาก็ยังดีตาได้เห็นข้างเดียวหลวงปู่นะแล้วก็อาตมาก็ถามปู่
อ๋อ
หลวงปู่ทีแรกยังไปศึกษามาจากใครยังไงปู่บอกว่าไปศึกษากับอาจารย์ที่ฝั่งลาวเดิมทีท่านน่ะท่านเป็นคนอำเภอเชียงแสน ปู่นะมีพี่น้องกี่คนก็จำไม่ได้แล้วพอข้างหลังก็ไปบวชเณรแล้วก็ไปศึกษาธรรมะ แล้วท่านก็บอกว่าฝึกแต่ว่าตามอาจารย์ที่ท่านสอนคืออดข้าวมา16 ปีนะ หลวงปู่อดที่ไม่ได้บริโภคอาหารเลยบริโภคแต่น้ำอย่างเดียว
แล้วท่านอยู่
อยู่ได้ ท่านบอกอดจนว่าเวลาจะเดินมันเดินไม่ไหวเวลาจะค่อยๆลุกเนี่ยต้องเกาะเสาแล้วค่อยพยุงตัวขึ้น ที่ท่านเล่าให้ฟังนะนั่นคือว่าอดข้าวมา16 ปี ท่านก็ยังแนะนำมาว่าถ้าหากว่าเราจะฝึกตบะในการบำเพ็ญเพียรเนี่ย คืออย่าให้ขาดน้ำถ้าขาดน้ำเลือดแห้งจะตายอยู่ไม่ได้
อ๋อ
แต่ถ้าขาดอาหารไม่เป็นไรถ้าขาดน้ำไม่ได้ปู่ท่านก็อดมา16 ปีแล้วก็แนะนำว่าเวลาอดเนี่ยคือเวลาเราบริโภควันหนึ่งแล้วก็อดวันหนึ่งบริโภควันแล้วอดไป2 วันขยับขึ้นไปเรื่อยๆ
อ๋อค่อยๆขยับ
ค่อยๆขยับขึ้นให้ภาพให้ขันธ์ธาตุมันค่อยๆปรับสภาวะก็ไม่ตายหลวงปู่บอกนะไม่ตาย แล้วก็ข้างหลังไอ้ท่านก็ได้บรรลุตั้งแต่สมัยท่านเป็นเณร คือบรรลุเป็นพระอรหันต์เลยโดยจากอดอาหาร ท่านก็บอกตัดสายเลือดใหญ่เลยคือว่าถ้าอาหารไม่มีเนี่ย กิเลสกามโลภโกรธหลงมันไม่เกิดเพราะว่าลุกมันก็จะไม่ไหวเพราะต้องเวลาลุกต้องเกาะเสา เอง
เป็นเหตุผลว่าอะไร
นั่นคือเหตุหนึ่งท่านก็แนะนำมา
ค่ะ
แล้วก็ถามมีบางคนถามว่าปู่บริกรรมภาวนาว่ายังไง ปู่ก็บอกว่า คือที่อาจารย์ท่านสอนคือนะโมนะมะ ชำระออกไปอยู่ในมณฑล นะโมนะมะชำระออกไปอยู่ในกงเขตประเทศนานาอันนี้คือคำบริกรรมที่หลวงปู่ใช้อยู่
หายใจเข้าหายใจออกน่ะเหรอ
จ้าใช่คือแต่มันยาวทีนี้เราก็อยากฝากท่านผู้ชมว่าถ้าเป็นบทบริกรรมของหลวงปู่เนี่ย คือท่านให้บริกรรมว่านะโมนะมะชำระออกไปอยู่ในมณฑล นะโมนะมะชำระออกไปอยู่ในกงเขตประเทศนานานี่ถ้าหากว่านำเอาคำของท่านไปใช้อาจจะอายุยืนเป็นหลายๆร้อยปีก็ได้
เพราะว่าความรู้สึกว่าเวลาคำบริการท่านยาวทำให้ลมหายใจเรายาวขึ้น
นะ ใช่
ละเอียดขึ้น
ใช่ทีนี้อยู่ในกรุงเขตประเทศนานาเขาคือลักษณะจิตมัน ไม่เขาเรียกว่าปั่นไปทั่วในจักรวาลนะจะนี่ความหมายของธรรมานะ
ค่ะ
ก็ลองมาใช้ดูเพราะที่ลองตัวเองมาใช้เนี่ยรู้สึกว่าจิตมันก็จะคล้ายๆว่าสงบดีเยือกเย็นดีกว่าบริกรรมอื่นนะ
พอเรามีความหายใจมีลมหายใจที่ยาวขึ้น
จ้าฉะนั้นก็อยากฝากญาติโยมที่ชมเมืองไทยวาไรตี้ ถ้าต้องการจะอายุยืน
รายการหนู
<laughs> อายุยืนแบบหลวงปู่ก็เนี่ยให้เอาบริกรรมของหลวงปู่ไปใช้เดี๋ยวบอกอีกครั้งโยมนะโมนะมะชำระออกไปอยู่ในมณฑล นะโมนะมะชำระออกไปอยู่ในกงเขตประเทศนานา
นะโมนะมะชำระออกไปอยู่ในมณฑล
จ้า
นะโมนะมะชำระออกไปอยู่ในกงเขต
ชำระออกไปอยู่ในกงเขตประเทศนานา
ประเทศนานา
นานาประเทศนานา
ก็คือในโลกนี้เลยนะคะ
นะ ใช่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 ยังไงจะฝากท่านผู้ชมผู้ฟังไว้ว่าถ้ามีโอกาสนะนี่คือก็คือที่ได้ประสบเจอกับหลวงปู่นะแล้วก็เคยอาราธนานิมนต์หลวงปู่ท่านมาที่วัดโบสถ์ตะเลดเนี่ยหรือวัดปากนำเนี่ย
ท่านเคยมาแล้วเหรอ
ท่านมาแล้วถึง6 ครั้ง
แล้วท่านพูดอะไรถึงวัดนี้บ้างคะ
ท่านมาท่านก็บอกว่าที่นี่มันมีแต่พวกเมืองบางบทลับแล ทั้งนั้นเลยก็เรียกว่าพวกไอ้คล้ายๆภูมิที่เราไม่เห็นตัวเนี่ยภูมิจริงมันมีเยอะ
ค่ะ
แต่ท่านบอกมีแต่พวกบางบทลับแลเป็นส่วนใหญ่ ที่ลักษณะคงจะมากราบมานมัสการท่านนะตัวนี้แต่คงจะเป็นในลักษณะถ้าท่านเป็นพระอรหันต์ท่านสามารถปรากฏเห็นได้
ค่ะ
อันนี้นี่คือที่ท่านบอกเล่ามา แล้วก่อนที่ ในช่วงที่หลวงปู่มาตอนนั้นวัดกำลังเพิ่งเริ่มสร้างใหม่ อุโบสถเสด็จยังไม่มี พระเสด็จก็ยังไม่มี หลวงปู่ก็บอกว่าเนี่ยต่อไปเนี่ยใครก็จะมาที่นี่ เราก็บอกว่าหลวงปู่จะมาทำอะไร เพราะว่ามันเข้าก็ออกเข้าก็ยากออกยากแล้วจะ
ใช่เขาก็ยากออกก็ยาก
มายังไงปู่บอกน่าเดี๋ยวก็รู้แต่ท่านก็ไม่ได้บอกโดยตรงว่าโครงการที่จะสร้างโบสถ์ถวายพระราชกุศลในหลวงยังไม่ปรากฏขึ้นข้างหลังพอ มีการสร้างโบสถ์ปรากฏแล้วถึงได้ทราบว่าท่านบอกไว้ก่อนแล้วคืออตีตังตยานอตีตังตยานคือรู้อนาคตแล้วว่าคือจะต้องมาปรากฏอย่างนี้ท่านบอกว่าต่อไปใครก็จะมานี่นะเราก็เอ๊ะปู่มาจะมามันก็นั่งเรือไม่ใช่ใกล้กว่าจะมาถึง
บน ค่ะ
อันนี้นี่คือเป็นจุดที่ท่านเคยได้บอกไว้เมื่อช่วงที่ท่านเคยมาพักอยู่นี่ถึง6
อืม
ครั้ง มาก็ติดตามพยายามติดตามปู่ พานิมนต์หลวงปู่ไปเจริญศรัทธาญาติโยมบ้านโป่งบ้างกรุงเทพบ้างแล้วก็ถึงใต้ไปถึงปีนังนู่นนะ โดยที่ธรรมาไปรับหลวงปู่แล้วก็ไปโปรดลูกศิษย์ตามสายต่างๆ
เสียดายรายการเรามาช้าไปหลวงปู่มรณภาพไป2 ปีแล้วใช่ไหมคะ
4 ปีแล้วจ้ะ
4 ปีแล้วไม่เป็นไรเรานมัสการหลวงปู่เลย
จ้ะ ถ้ามีโอกาสก็คือศพท่านยังอยู่ที่วัด
จริงเหรอคะ
จ้ะยังไม่เน่าไม่เปื่อย
จริงเหรอ
ใส่โลงแก้วไว้ที่วัดภูคำพระ
เดี๋ยว พลอยจะพาไปชมสวัสดีค่ะ
อยู่ที่วัดภูคำพระ
พลอยค่ะ
ที่ทุ่งมะกอก
ค่ะ
หรือว่าถ้าหากว่าติดต่อมาทางผมก็ได้นะครับ นายกเทศมนตรีเทศบาลคนจับผมชื่ออุทัยเสียงแจ่มเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0818184094 อันนี้ก็จะพอ
ค่ะ ช่วยเหลือกันได้
จะพานะช่วยเหลือได้ไม่มีปัญหาจะชี้แนะให้ได้นะครับเพราะว่า
ค่ะ
ในการมาร่วมบุญกันนะครับก็ต้องบางครั้งเนี่ยจะเกิดบารมีได้นะครับก็ต้อง ใช้ความวิริยะอุตสาหะ
ทางนี้ทางวัดนะคะแล้วก็ทางท่านนายกเทศมนตรีเนี่ยก็ช่วยเต็มที่เลยสำหรับการอำนวยความสะดวกเท่าที่จะทำได้คือถ้ามาถึงที่ตำบลมะกอกนะคะ
ทุ่งมะกอก
ตำบลทุ่งมาถึงทุ่งมะกอกแล้วเนี่ยก็โทรเข้ามาหรือโทรเข้ามาก่อนมาถึงโทรหาหลวงพ่อหรือโทรท่านหาท่านนายกก่อนแล้วก็เดี๋ยวท่านก็จะเตรียมรถให้แล้วก็ขึ้นมาที่เหลือปัจจัยก็แล้วแต่เราจะถ้าเกิดเอาของวัดฟรีๆไม่ดีที่บอกให้
นะครับ
จ่ายตังค์ด้วย
ครับแล้วก็อยาก
ทำมาค้าขายติดขัด ชีวิตสะดุดรักคุดโดนของหมดโชคหมดลาภหมดตำแหน่งหน้าที่การงาน แถมยังถูกกลั่นแกล้งดวงตกหมดเนื้อหมดตัวเราจะหยุดทุกปัญหานี้ได้อย่างไร คุณต้องมาเข้าพิธีระเบิดดวงกับแม่ชีหลวงดา และร่วมสร้างพระประธานปางหน้าปกหน้าตัก 199 นิ้วแม่ชีหลวงดาผู้เมตตาทั้งทางโลกและทางธรรมลูกศิษย์ทุกสาขาอาชีพต้องตระหนักถึงความปาฏิหาริย์ที่ได้รับการช่วยเหลือจากแม่ชีหลวงดา
ประมาณราว ทุ่มกว่า
ค่ะ
ทุ่มสองทุ่มหัวนะผมนั่งอยู่ในบ้านอยู่บนเตียงที่นอนนะ โจรเข้าไปยิงในบ้านจับสามทีคนยิง ผมจับทีแรกของผมก็ ตกตะลึงเลยนั่งมึนไปหมด ถึง เข้านั่งมึนเดี๋ยวอยู่สักพักกับทีที่สองอีกไม่ลั่น แล้วกับผม วิ่งไปกุพามา ไล่ควันมันที่หน้าบ้านนั้นจับอีกทีที่สามทำไมทุก
ก็ไม่ลั่น
ไม่ลั่นอีกไง ไม่ลั่น
อมเบิกมหาเบิกข้าพเจ้าจะขอเบิกฟ้าและเบิกดินเบิกกระแสสินเบิกข้าวเบิกของเบิกของน้ำไหลเบิกเขาป่าไม้เบิกไผ่พฤกษาอมทวรามหาทวราอมผู้กำใจมหากำใจอมสวะหะขอพระอาหารแปดทิศเปิดโชคเปิดลาภให้ข้าพเจ้าชื่ออะไร แล้วระหว่างเบิกนั้นต้องเทียนนี่ต้องสว่างอยู่กับมือนะลูกนะเอาละที่โดนของอย่างเงี้ย ก็จะสว่าง
บริการของเซียนอูและทีมงาน 1900111027 และ 1900111039 ฟังข้อมูลสดๆ และสภาพแวดล้อมยกต่อยกนาทีต่อนาที พิเศษสุด 1900111066 สายตรง